หุ้นไทยตลอดสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจากคุณกรรณ์ หทัยศรัทธานักกลยุทธ์ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ลูกค้ารายย่อยบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดสวัสดีครับคุณกรรณ์
ครับ สวัสดีครับ คุณออส คุณโจ้ และนักลงทุนท่านผู้ฟังครับ
ครับมาดูทิศทางหุ้นวันนี้เองยังคงปรับตัวลงนะครับมีการประเมินไว้อย่างไรบ้างครับ
ครับ
คือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า หุ้นไทยตอนเช้าเนี่ยจริงๆ ถ้าเราไม่นับเรื่องเดลต้า
ครับ
จริงๆเปิดบวกนะเพราะเดลต้าเขามีประเด็นเฉพาะตัวอย่างที่ทุกคนทราบกันก็
ครับ
ครับ
คือ2เรื่อง หุ้นกู้แปลงสภาพนะครับที่ราคา 187 กับ Big Lot เมื่อวานที่ 134 ซึ่งมันมีการเช็คกับทางบริษัท เราคิดว่า Big Lot ที่ออกมาอาจจะเป็นตัวเดลต้าไต้หวันเองเพื่อให้มัน match กันเพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องอะไรของเขาภายในองค์กรนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดแรงขายออกมานะครับ
ครับ
แรงขายน่าจะเป็นเกิดจากเรื่องของ Big Lot ราคาต่ำกว่าในกระดานเพราะตรงนี้ราคาก็ลงมาแล้วแต่เรายังมองเหมือนเดิมครับว่าเดลต้าเนี่ย เป็นหุ้นที่เหมาะกับการเทรด นะครับลงมาแบบนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัวแบบนี้เหมาะกับการเข้าไปซื้อและพรุ่งนี้ถ้าเด้งขายเลย กลยุทธ์ยังเหมือนเดิมครับสำหรับไตรมาสหนึ่ง
ครับ ครับผมครับทีนี้เรามีการประเมินกลุ่มหุ้นที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้อย่างไรครับเพราะว่าดูแล้วดัชนีเองเนี่ยมันยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเองนะฮะ
ผมคิดอย่างนี้ครับอย่างที่บอกเดลต้าเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไตรมาสหนึ่งด้วยภาพของ เงินบาทที่อ่อนดอลลาร์ที่แข็ง การเข้ามารับตำแหน่งของทรัมป์ในวันที่ 20 แล้วก็เรื่องของปัจจัยเฉพาะตัวของหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับแล้วก็เมื่อวานที่งานสัมมนาข่าวหุ้นทางท่านอดีตนายกก็พูดชัดเจนว่าเราต้องการ trust
ครับ
confidence แล้วก็
ครับ
ครับ
sentiment ซึ่งตรงนี้มันต้องใช้เวลาสร้าง
อืม
ระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไตรมาสหนึ่งเราต้องอยู่กับหุ้น ที่เป็นหุ้น Big Cap และเป็นหุ้นประมาณ 5-6 ตัว 7 ตัวอาจจะเป็น 7 นางฟ้า
ครับ
นะครับ เดลต้าตัวแรก
อืม
ลงมา ถ้ารู้สึกว่ารับความเสี่ยงได้แล้วมีจุด stop loss take profit ซื้อเก็งกำไรได้ครับ
อืม
เดลต้าตัวแรกกลุ่มที่2เป็นกลุ่ม
ครับ
Gulf Advance InTouch 3 ตัวนะครับวันไหนขึ้นไม่ต้องซื้อฮะลงวันไหนลงก็ซื้อขึ้น
ครับ อ่า
ซื้อวันไหนลงก็ซื้อแล้ววันต่อมาก็ใช้ได้อีกเดิมครับก็
ครับ
ขึ้นมา technical rebound ขายแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มแบงค์
ครับ
และต้องเป็นแบงค์ขนาดใหญ่ SCB KBank BBL เราเชื่อว่า7ตัวเนี่ย7นางฟ้าของเมืองไทย7ตัวเนี่ยฮะจะเป็นตัวที่ แข็งกว่าตลาดแล้ววนกลุ่มเล่นได้ในยามที่ตลาดไม่มีทรงแบบนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับเป็น7ตัวครับที่ช่วงนี้เน้นเทรดช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะลงทุนหุ้นไทยถ้าคุณลงทุนหุ้นไทยตอนนี้หุ้นเป็นขาลงอยู่มันมีค่าเสียโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ครับผม
ครับครับงั้นคุณกรรณ์ครับผมในช่วงจังหวะนี้ไม่ ไม่เป็นโอกาสที่ลงทุนหุ้นไทยแต่คุณกันพอจะมีหุ้นที่ น่าสนใจและน่าลงทุนในช่วงนี้บ้างไหมครับในตัวรายตัวก็ได้หรือว่าเป็นกลุ่มก็ได้ครับ
ครับ นอกเหนือจาก7หุ้นที่กล่าวมานะครับผมฮะ
เจ็ดหุ้นเนี่ย
7หุ้นที่กลับมาเป็นเทรดเนาะแต่ว่าถ้า
ครับ
ครับ
สมมุติว่าอยากลงทุนจริงๆแล้วมีเงินเย็น
อืม
ผมคิดว่าตัวที่คิดว่า safe ที่สุดก็คงจะเป็นค้าปลีกที่น่าจะได้รับประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นที่เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆฮะ Easy e-Receipt
ครับ
แจกเงินหมื่นหลายเฟส แล้วก็การเข้ามาของนักท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นค้าปลีกจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์ง่ายที่สุดในแง่ของการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเราขอเลือกตัวใหญ่2ตัวก็คือ CRC CPO แต่ถ้าเป็นตัวเล็กหน่อยก็อาจจะเป็นโมชิโมชิ3ตัวนี้เราเช็คตัวเลขไตรมาส4ครับยอดขายสาขาเดิมตัวเลขเติบโตฮะเติบโตดีกว่าเมื่อเทียบกับตัวอื่นเช่นดีกว่า
ครับ
BJC ดีกว่า CP Extra อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มที่เหมาะกับการลงทุนและราคาอยู่ในโซนล่างเนี่ยค้าปลีกแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
หุ้นหลายตัวในตลาดตอนนี้ถูกมากแต่ก็ต้องเลือกอยู่ดีเพราะว่าถูกแล้วมันก็ยังลงต่อได้นะครับ
ครับผมครับคุณการครับอย่างตอนนี้เองเนี่ยในประเทศจีนนะครับในโซเชียลมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเบรกการมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับตรงนี้เป็นเชิงลบกับหุ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนฮะ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราเลือกค้าปลีกนะครับเพราะค้าปลีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของท่องเที่ยว
อืม ครับ
บ้างแต่มันยังมีอุปสงค์ในประเทศที่คนเรากินใช้กันเอง
อืม ครับ
แต่เราเลยไม่เลือกโรงแรมเพราะโรงแรมหลายตัวนี่ก็ถูกมากเหมือนกันอย่างเอราวัณเซ็นเทลมิน พวกนี้ลงเยอะครับแต่พอเจอข่าวตรงนี้เข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้ ยังไม่ราคาหุ้นเนี่ยอาจจะยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้นะครับเราอาจจะได้ของที่ถูกกว่านี้ต้องรอเรื่องนี้ซาผมคิดว่าอย่างน้อยต้องใช้ประมาณสักช่วงประมาณ
อืม
ใกล้ๆตรุษจีนหรือวาเลนไทน์เดือน2อะไรก็แล้วอะไรช่วงนี้นะครับเพราะนั้นหุ้นถูกเต็มตลาดแต่เราต้องเลือกให้ดีถ้าเราจะลงทุนณจุดนี้
ครับ ครับผม
อืม
ครับครับทีนี้หันมามองภาพรวมอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของดัชนีเนี่ยนะครับ ตอนนี้นักลงทุนหลายๆคนก็มองว่าแหม 1,300 จุดนี้ รับอยู่หรือเปล่าฮะ
รับแรกคือ 1,320 นะครับ
อืม
อันต่อมาที่ไม่สามารถจะหลุดได้คือ 1,280 เพราะถ้าหลุดเนี่ยเสียทรงเลยเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ดาวไซด์ก็เริ่มปิดลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่มั่นใจหรือว่ารู้สึกว่าไม่ใช่จังหวะที่ฉันรอตรงนั้นได้ก็ทำแบบที่ผมบอกไปก่อนก็คือเทรดหมุนของ7ตัว7นางฟ้าหุ้นไทย
โอ้ ครับ ครับอืม
trading นะครับและรอจังหวะดีๆในการเข้าไปซื้อลงทุนสำหรับหุ้นไทยผมเชื่อว่าเร็วที่สุดนะ ปลายไตรมาสหนึ่งต้องรอก่อนฮะผมเชื่อว่าความผันผวนจะยังอยู่กับเราเพราะว่าทรัมป์ยังไม่ได้เข้ามาเลยแล้วถ้าทรัมป์เข้ามาเนี่ยมาตรการอะไรต่างๆก็ต้องมาแน่ความผันผวนก็ยังจะคงอยู่นะครับ
ครับ ครับครับ ครับผมครับได้ครับคุณกันขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ